เมนูขนมหวานจากผลเชอรี่ วันนี้จะเอาไปทำอะไรมาดูกันจ้า ออกตัวก่อนนะคะว่าไม่ใช่สายของหวาน แต่เมนูนี้ทำง่ายมากๆ ของที่ต้องเตรียมก็คือนมพร่องมันเนย 1 ขวด ครีมเหลว น้ำตาลกับแป้งสาลีอย่างละ 80 กรัม ไข่ไก่ 4 ฟอง แล้วก็น้ำตาลวานิลา ผลเชอรี่ให้เอามาผ่าครึ่งแล้วเอาเม็ดออกนะคะ อันนี้ไม่มีสัดส่วนใส่ตามใจตัวเองล้วนๆ ใส่น้ำตาลวานิลาลงไป 2 ซอง ผสมให้เข้ากันกับไข่ ใส่น้ำตาลลงไป คนให้เข้ากันดีๆ ระหว่างที่เตรียมแป้งผู้ช่วยก็จะมาตั้งกระทะเตรียมลูกเชอรี่ของเรานะคะ ละลายเนยลงไปแล้วก็ใส่ผลเชอรี่ลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย แล้วก็กลับมาเตรียมแป้งของเรา ใส่ครีมเหลวลงไป ทยอยใส่แป้งลงไป ใส่ไปทีละนิดนะคะ ค่อยๆ คนใจเย็นๆ แป้งสาลีที่ใช้ในฝรั่งเศส หน้าถุงสำหรับพวกทำขนม ทำขนมเค้ก จะเขียนว่า T45 ใส่แป้งเสร็จแล้วก็มาใส่นม ขวดนี้จะเป็นสูตรของฝรั่งนะคะ เขาจะใส่ลงไปในเชอรี่ แล้วก็จะได้รสชาติหอมๆ มาเตรียมแม่พิมพ์กันจ้า ทาเนยลงให้ทั่ว เทน้ำตาลแล้วก็เกลี่ยแบบนี้นะคะ แล้วเชอรี่ของเราก็สุกสีสวย ส่งกลิ่นหอมกันทั่วครัวแล้วค่ะ พักเอาไว้สักครู่ จากนั้นก็เทผสมลงไปกับแป้งค่ะ เทใส่พิมพ์ทีละอันสวยๆ เอาเข้าเตาอบ 40 นาที ผ่านไปได้ 30 นาทีให้เอาน้ำตาลมาโรย แล้วเอาเข้าเตาอบต่ออีก 10 นาที เท่านี้เราก็จะได้ขนมหวานของเราในวันนี้แล้วค่ะ หน้าตาอาจจะคล้ำๆไปหน่อยนะคะ แต่ว่าอร่อยมากจ้า